นี่เหมือนไม่หลับแล้ว
ป้ามาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
มาแล้วมาลงคลิปกัน
ไปลูกชวนลงคลิปไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาโกเลียเฮเร หรือว่าทำไมหนูพูดแบบนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าเราเพิ่งไป ไป ไป อาโกเรียมนั่นเอง อาโกเรียม ในเกม Roblox ประกาศประกาศ ใน map ปากกามาร์เกอร์ถ้าถ้าอยู่ในบ้านครบห้าคนในที่มีคริสต์มาสจะจะมีปากกามาร์เกอร์กดตัว ใน map Roblox แล้วใน map มาแบบ บ๊ายบาย จบ จบเลย
จบไหม
จบแล้ว